ซื้อหวยไม่กลับตับแตก
เราเด้อ
คนสวยๆเนี่ย
เมียนเมียนสวย คนสวยนี่ได้แปดเจ็ดหกนะครับ เนี่ยฮะ ได้อะไรนะ
แปดเจ็ดศูนย์แปดเจ็ด
ได้ดูได้ดูได้ดู
ยังไงดี
เอายังไง <laughs> อ่ะห้าแปดสองใช่ไหมที่เราเห็นอ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับญาติธรรม เอฟ ซี สาธมิกสนมดีวารตีทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาย้อนรอยไปที่ พิธีกรรม ซึ่งมีตัวเลขในงวดที่ผ่านมานะครับในงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาเนี่ย บอกบอกว่าเขาแต่ว่างวดวันที่หนึ่งเนี่ย สามตัวตรงครับสามตัวตรงบอแม้ตัวตรงจริงๆก็สามตัวโต๊ดดีกว่าอ้าวสามตัวโต๊ด ได้นะครับใครที่เคยดูคลิปนี้ก็คงจะโอ้โห ทำไมถึงมาเล่าใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปดูคลิปในงวดวันที่หนึ่งก่อนนะครับว่าสามตัว โต๊ดจริงหรือไม่อย่างไรไปดูคลิปกันครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศที่ บ้านหนองผักแว่นนะครับตำบลขนงพระอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นพิธีกรรมนะครับ เป็นพิธีส่งเทพบริสุทธิ์นะแก้กรรมทำแท้งนะครับบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ รับเทพบริสุทธิ์นะครับนี่ก็มี ซึ่งพิธีกรรมนี่ นะครับใคร เคยดูคลิปก็คงจะทราบไปแล้วเอาเป็นว่าตัวเลขเนี่ยที่ได้แปดห้าศูนย์ แปดศูนย์ห้า ได้จาก นะครับ ไม้ที่เผาศพ เนี่ยฮะไม้ที่เผาศพ เดี๋ยวฟังเสียงกันครับ
ไหนถามหน่อยถามหน่อยได้เลขอะไรครับนี่ อันนี้เลขที่
ที่ได้แปดห้า
บอกหน่อย ได้แปดห้าสองตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้สองตัวแปดห้าเดี๋ยวไปถาม
อันนี้สาม
อันนี้อันนี้ได้สามตัว
ไอ้ศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปด
จ้า
อ่าศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปด
อืม
สามแปดศูนย์สามห้าศูนย์แปด
แปดห้าศูนย์แปดห้าศูนย์
แปด
ตัวเดียวกันนี่แหละ
เอาแปดห้าศูนย์ตกลงเอาแปดห้าศูนย์เลย
แปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์
ใช่
ตัวเดียวกันนี่แหละ
ยาย ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
อืมแปดห้าศูนย์ตัวเดียวกัน
ใช่
โอ้นี่ฮะ
นี่ในงวดวันที่หนึ่งเนี่ยเข่าบ่ครับ เข่านะครับคอมเมนต์ก็มีหลายคอมเมนต์อ่ะโอ้โหเพิ่งเห็นคลิปนี้เพิ่งอะไรอย่างนี้นี่เป็นต้นนะครับบางคนก็ถูกเหมือนกันนะหลายคนก็ถูกคนที่ร่วมพิธีน่าจะถูกกันเยอะพอสมควรเพราะเห็นไม่ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่แต่ก็มีเห็นต่างกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปมึงย้อนเลยว่าถ้าคลิปนะครับพิธีกรรมมือนั่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูวันที่วันที่วันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมาในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมเขินถูกแต่วันนี้งวดวันที่สิบหก ผมว่าได้ นำเสนอ แต่ในงวดนี่วันที่ สามสิบ ธันวาคมมาดูกันว่า งวดที่งวดเนี้ยนะครับ เป็นอย่างจังมาเว่าเป็นอย่างจังมาพูดกัน มันมีร่างสังหรณ์ว่าเอ๊ะคลิปเอ๊ะไอ้งวดเนี่ยมันจะมางวดนี้หรือเปล่าอีกงวดหนึ่งเพราะวันที่หนึ่งเนี่ยโหสามตัว และวันที่สิบหกนี่เพิ่นให้แปดสามแต่ออกเก้าสามแม่นบ่ครับให้ดูคลิปดูคลิปจนจบดูคลิปทุกคลิปที่ผมลง น่าจะเห็นที่นี่ งวดวันที่สามสิบนี่ ลองไล่ดูว่า ตัวเลขที่เหลือมีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ อืม
หกหกแล้วก็มาแปดแล้วก็มาสามดิเออถ้าไล่แล้วงวดที่แล้วที่มันออกออกใครใส่เลขอะไรอ่ะคนไหนใส่
ผมได้เลขเจ็ดอันนั้นเลขเจ็ดอ๋อคนนั้นได้เลขเจ็ด
อ่าใครได้เลข
พี่ผมขอแป๊บหนึ่งสัก ยี่สิบวิได้ไหมยืนเรียงกัน
ได้ครับได้ได้ได้
นะอยากเห็นแบบตัวเรียงเลยอ่ะ
เห็นตัว
เอาเอาสิบเว้ยเอาเอาขอขอนาทีหนึ่งอ่ะยืดเวลาให้หน่อย <laughs> เอาเรียงเรียงฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้ตรงๆกันยังไง
เอาเดี๋ยวเรียงตามลำดับ
เรียง
เลยอ่ะ
เรียงตามอายุใช่ไหมเรียงอายุอ๋อเรียงตามอายุเลยอ่าเรียงตามอายุก็คือเลขอะไรฮะ สาม แปดอ๋อหกหกก่อนใช่ไหม
อ่าถ้าถ้าหกถ้าอายุมากก็คือหกหลักร้อย
หกหลักร้อย
หกหลักร้อยอ่านจากร้อย
ก็เลขแปดอยู่หลักสิบ
แปด
หลักสิบ
อ่าอันนี้
สาม
หลักหน่วยเลย
หลักหน่วยก็คือ หก แปดสามอ๋อสามแปดหกอ่า
พองวดที่แล้ว หลักเจ็ดพี่เขาใช้หลักเจ็ดใช่ไหม
ใช่
ออกเจ็ดหน้าแล้วใครได้แปด
อันนี้แปดอันนี้เก้า
นั่นแหละเรียงกัน
โอ้เรียงเลย
นี่นี่
ออกเรียงเลยงวดนี้ได้สามแปดหก
ใช่ไหมทั้งนี้อาจจะไล่ขึ้นอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณ
อ่าแล้วแต่คุณนะครับ
อ่าแล้วแต่
เพื่อจะเข้าด้วยนี่อันนี้เลขสับเปลือ
เลขสับเปลือใช่ไหมครับ
เลขสับเปลือ
โอ้เลขสับเปลือเนาะ
ไว้ว่าซื้อหวยไม่กลับตับแตก
<laughs>
มันเป็น
ซื้อหวยไม่กลับตับแตกนะ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ทั้งสามท่านนะครับทั้งหมดมีสี่เด็ดอีกคนเขาบ่ใส่
เนาะเขาบ่ใส่เขาบ่ใส่ใส่อยู่สามคน
เขาไม่ใส่เลขนะ
อืม
แปลกนะ
อ๋อเขาใส่แค่สามคน
ใส่มันใส่บอกหวยแหละถ้าดูเป็นก็ได้
ยานไปแล้วเห็นเห็นบ่ครับ เอ้าไหน เห็น เห็นเลขอะไรครับ
หกแปดอีกแล้ว
เนี่ยค่ะพี่เห็นไหม
เห็นเลขอะไร
แปดเจ็ดหก
แปดเจ็ดหก
แปดเจ็ดหกขอทายเอาน้ำแม่ค่ะ
ถ้ากุดท้ายเอาขอทายเอา
ขอทายเอาของเรา
อ๋อคุณขอทายไหมแปดเจ็ดหก
เออเรื่องจริง
ย้อนย้อน
อืม
อืมคนนี้ทั้งได้แปดเจ็ดหกฮะแปดเจ็ดหก
เบิดเบิดเราบอกไข่เจียว
ยังมีอยู่แม่อยู่ข้างหลังฝากไปกินเด้อ
ขอทำเด้อไข่เจียวเด้อ
แต่คนสวยๆเนี่ย
เมียนเมียนสวย คนสวยนี่ได้แปดเจ็ดหกนะครับนี่ฮะ
ได้เอาแล้วแต่เราเลย
ครับ
แต่นี่เห็นเห็นไหมชัดเห็นไหม
เห็นตรงไหนตรงไหนตรงไหนแปดตรงไหนหกตรงอะไรเนี่ยเอาแปดแปด
เจ็ด
เจ็ดอ่ะ
หก
หกอ๋ออ่าเอาชี้มาชี้มาแปดแต่แปดแปดอ่า
เจ็ด
เจ็ด
หก
หกอ๋ออย่างนี้เลยแปดเจ็ดหกอืม
ชัดเจน
เห็นไหม
ถ้าเรามองกลับกันก็จะเป็นอีกเลขหนึ่ง
อืม
เห็นปะ
แปดนี่ชัดมากเลยแปด
อ๋อแปดชัดเลย
ชัดมากๆแปด
เลขเจ็ดก็ชัดเห็นไหมครับ
ใช่
ใช่เจ็ด
หกมันก็จะเป็นมันวงศูนย์
อืม
ศูนย์ได้หกได้หกได้ศูนย์ได้
อืม
ถ่ายปุ๊บก็ขึ้นเลย
แปดเจ็ดหกค่ะ
ได้อะไรนะ
แปดเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดหก
แปดเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดหก
ใช่ค่ะ
โอ้
เห็นเหมือนกันเลย
ครับ เอาละนะครับ ตอนนี้ คอหวยชาวบ้านที่มาร่วมงาน ก็มาขอโชคเออดูส่องดูตัวเลขนะ เออตัวเลขขันน้ำมนต์จากแม่ แม่พราม ครับ นะฮะ โอ้ใกล้เตานี่ร้อนสิครับ ร้อนยังไงก็ สู้ ร้อนยังไงก็สู้เพราะอยากได้
ไปดูกับเขา
เออ
ไปดู
โอ้
ไม่ดูได้ดูได้ดู
ดูได้อย่างเดียวค่ะลูกดูได้ แต่อย่าเอามือไปล้วง ขอให้คนที่มาส่งเทพบริสุทธิ์ เทพบริสุทธิ์ทั้งหลาย
ได้แล้ว
ช่วยให้คุณพ่อคุณแม่ ญาติโยมที่มาส่งลูก เดินทางกลับปลอดภัยกันนะจ๊ะใครไม่กลับก็นอนในตึกค่ะ ที่พวกเราได้เลยนะจ๊ะ ก็ขอขอบคุณนะเจ้าของเครื่องเสียงนะแล้วก็คณะที่ทำงานของทีมสุรินทร์ไทยแลนด์นะคะ ก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านค่ะที่ได้ให้ความ
โอ้เตาร้อน โอ้ เตาร้อนครับโอ้โห
งงไม่รู้ทำไมกดไม่ติด
นี่เหมือนการเบรกนะ ขออนุญาตนะปกติถ่ายทั้งวัน
เออตะกี้ถ่ายไม่ติด อ๋อขอแล้วได้ขอต้องขอค่ะ ขออนุญาตหน่อยนะคะ ขออนุญาตหน่อยนะคะ ทุกคนก็อยากมีอยากรวยเนาะ
หนึ่ง
ได้จ้ารถกล้องเขาอ่ะ
มีแต่จะล้มใส่เตา
อ่ะ
ค่ะ
เห็นเป็นเลขอะไรครับ
เห็นเป็นเลขห้าค่ะ
ห้า
แปด
แปด
สองค่ะ
สองห้าแปดสองใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้
ก็สามอันเนี่ย
นะฮะ ห้าแปดสอง
หกนะหกหรือเก้าหรือเปล่า
อืมงานงาน เอายังไงดี
เอายังไงดี
เอายังไง <laughs> อ่ะห้าแปดสองใช่ไหมที่เราเห็นอ่ะ เอาเห็นอย่างนี้ก็อย่างนี้เลยเนาะ เออ ลูกเทพนะนะ
พิชิตชัยค่ะ
ลูกเทพพิชิตชัย
ค่ะ
ให้โชคแล้ว
ค่ะ
โอ้ อืม
ได้หรือเปล่าเนี่ย
อ้าว
ทำไมกดไม่
บางคนก็กดไม่ได้ใช่ไหมขอก่อนหรือเปล่า อืม ฮะ
อันนี้หัวหก
อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้เลขหกกับเลขเก้านี่เลขเดียวกัน
เลขเก้าเดียวกัน
อืมเลขห้า
เลข
เลขสามตัวเดียวกันละนี่
เลขห้าอันนี้เลขอะไรนะ
นี่เลขดูเลขเจ็ดอันนี้หัวไปทางนู้นเป็นเลขสอง
อ๋อเจ็ดกับสองก็ได้ เอออ่ะเดี๋ยวรอดูคนอื่นเขามั่ง
ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับเริ่มจากตัวเลขของซับเปลือตัวเลขของซับเปลือครับ เนาะตัวเลขของซับเปลือจะมีตัวไหนครับสามแปดหกแม่นบ่ครับสามแปดหกที่ปักริบบิ้นอยู่นะครับทีนี้ตัวเลขต่อไปครับตัวเลขไม้เผาผียังมีเห็นต่างก็คือ แปดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดหกครับแปดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดหก นี่คือเห็นต่าง จะมาหรือเปล่าบุ้งท่านผู้ชมชอบบ่ชอบพิมพ์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ด้วยนะครับ ต่อไป เลข บาทน้ำมนต์ครับ เลขบาทน้ำมนต์ของแม่พร่ำเพิ่นประกอบพิธีนะครับยังบ่ทันมานะครับให้ก็คือ ห้าแปดสอง อันนี้ คนที่ไปร่วมพิธีเห็นนะครับ ห้าแปดสอง นี่คือทั้งหมดทั้งมวล เหลือตัวเลขที่ยังโมทันมากครับสี่ชุดด้วยกันสามตัวเลยนะสามตัวไปตัดเอาเองใครชอบก็ลองดูนะใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เลยมี เริ่มแรกเริ่มตั้งแต่เลขของ อ่าซับเปลือแปด สามหกแล้วก็ เลขไม้เผาผีนะครับแปดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดหก ในส่วนของเลขบาทน้ำมนต์ก็เป็นตัวเลขคือห้าแปดสองครับ อ่าเราได้แล้วเนาะเราได้แล้วนะครับอันนี้ก็คือเอามาเป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชม นะครับที่ยังบ่ทันมีตัวเลขหรืออาจจะถูกใจก็ได้เอ๊ะมันไปตรงกับกับเลขตัวเองอาจจะชอบก็ได้ถ้าชอบ ยังไงลองพิมพ์คอมเมนต์บอกด้วยนะครับถ้าท่านไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยเอ๊ะไม่มาอะไรยังมาอาจจะผ่านได้สำหรับคนที่ชื่นชอบลองคอมเมนต์นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็ลองดูนะครับเอาเป็นว่า ไม่รู้หรอกว่าหวยจะออกตัวไหนแต่ให้ทุกท่านทุกคนโชคดีในงวดวันที่สามสิบธันวาคมที่จะถึงนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะขอให้มีโชคทุกท่านทุกคนในเรื่องการเสี่ยงทายกับตัวเลขนะครับหรือมีอย่างอื่นเข้ามาทดแทนในเรื่องของ นำโชค เรื่องของสุขภาพเรื่องของการงานเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของ เงินทองเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพ นะครับขอให้มีโชคทุกท่านทุกคนนะครับพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับรวยรวยเฮงๆทุกท่านทุกคน